ตึ๊ดตึ๊ด อ๋อนี่พี่กันมาหาน้องบีมนี่ดูท่าไปไงมาถึงก็ชวนกันเต้น
แม่ครับเดี๋ยวมันจะสไลด์
ไหนสไลด์ยังไง
แต่เราก็สไลด์
โอ้นั่นเหรอท่าสไลด์โอ้โหสไลด์หรือว่าล้ม โอ้โหโอ้โหดู step ดูท่าเป็นไง โอ้โหดูท่าโอ้โห นั่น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 โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห ตอนนี้ก็สงครามแล้วครับกำลังสู้รบกันอยู่ เป็นไงเป็นไงเป็นไงโหดูท่าดูท่า อ่ะนั่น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 อ่ะนั่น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 โอ้โห อ่ะนั่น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 โอ้โหท่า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 เป็นไงโอ้โหโอ้โหโอ้โหเป็นไงเป็นไงเป็นไง ผิวผิวตัวอ่อนตัวอ่อนโอ้โหโอ้โหอ๋อนั่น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 โอ้โห ไปแล้วรถไฟ น้ำตกวิ่งเร็วมากเลย
มือลั่นมือลั่นเขาบอกหน่วยสวัสดเต้นมือลั่น โชว์เอวผิวโชว์เอวผิว เฮ้ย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 อันนอ ไล่ไปไล่ไล่อ๋อ ทำอะไร
โอ้โห
โอ้ยโอ้ยมีพี่บอย เอ้ยใจเย็นใจเย็นโอ้โหเดี๋ยวหัวแตก ดูพื้นที่ด้วยมันไม่ได้กว้างนะ โอ้นั่นนั่นนั่นเอาโอ้โห เด็กคนนี้ที่ต้องส่งไปเรียนเต้นนะเนี่ย
ถ้าจะผิว
โอ้โหไล่ไปไล่ไล่ไปไล่กระดกกระดกยกยกอยู่นั่นแหละ
ดูหน้าเด็กนะเด็กน้องบีมเขาวิ่งล้มไหนดูเลยตรงไหน โอ้โห ถลอกนิดหน่อยไม่เป็นไร นี่น้องบีมเขาได้สี ช็อกสีช็อก
เลย
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวก็ปัดสีช็อกมาใหม่เดี๋ยวน้องบีมเขาจะมาเล่นเขียนก้อนหินก้อนหินก็เขียนได้ด้วยนี่ก้อนหิน นี่ก้อนหินใต้ต้นไม้นะ
วัดตรงนี้ได้ปะ
วาดหน้าคนได้ไหม โอ้เลขสี่เอาเขียนตัวเลขเหรอได้ นี่เห็นไหมน้องๆนี่ช็อกไลท์ฝุ่นสวยนะสีสวยเลยอะ น้องบีมก็เขียนเลขอะไรของเขาอะ นี่เขียนตัวอะไรครับลูกนี่แม่บีเขียนตัวอะไรเนี่ยบีมตัวอะไรเนี่ย นี่ตอนเช้าแม่บีมาส่งน้องบีมเรียนพิเศษที่โรงเรียน วันนี้มาเร็ว มาถึงโรงเรียน8 โมงปกติแล้ว โรงเรียนเข้า 8:30 วันเสาร์เรียนพิเศษครึ่งวัน นี่มาเร็วก็ดีเขามาเล่นกับเพื่อนๆข้างล่างก่อนยังไม่ขึ้นห้องเรียน ดูเด็กๆเขาเล่นกันสนุกเลย น้องบีมชอบมาเรียนพิเศษวันเสาร์อ่ะสนุก เล่นยิงปืนกันกับเพื่อนๆเราทำมือเป็นแบบเป็นปืน น้องบีมเขาแอบ น้องบีมเขาแอบเพื่อนๆเขาเล่นซ่อนแอบเขาชวนบีมเล่นซ่อนแอบมาแล้ว <laughs> โป้งบีมแล้ว นี่ดูเด็กๆเขาแอบรวมกัน3 คนคิดตันหาคิดตันมาแล้วนั่นนั่นนั่นคิดตันนี่มันอาจจะเจอไหม อาจเจอไหม อ๋อหาเจอไหมหาเจอไหมโอ้วิ่งเลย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 เพื่อน <laughs> โป้งโป้งโอ้โหโป้งหมดเลยเจอทีเดียวเลย